ประหลาดใจมากนะคะ
ครับ
แต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับก้าวไกล แล้วก็ครั้งนี้คิดว่ามันเป็นภาพสะท้อนของความกระหายที่จะอยากเปลี่ยนแปลง แล้วก็คนที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เป็นฝั่งรัฐบาลปัจจุบัน แต่ก็เป็นเพื่อไทยด้วยแต่ว่าถ้าที่ฟังที่คุณหมอชลน่านออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมสุภาพบุรุษที่ทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับชัยชนะครั้งนี้
อาจารย์คิดว่าทำ
ขนาดนักวิจัยในพื้นที่เนี่ยยังไม่เห็น ดังนั้นคิดว่ามันเป็นผลจากการดีเบต แล้วก็การใช้โซเชียลมีเดียที่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะคะหัวคะแนนธรรมชาติเนี่ยมันเหมือนกับหนึ่งคูณสิบคูณร้อยคูณพันอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก้าวไกลทำให้การโหวตก้าวไกลเป็นเรื่องทันสมัย คนที่โหวตก้าวไกลเนี่ยคือความทันสมัย
แต่สิ่งหนึ่งผมว่า เป็นเพราะคนสนใจการเลือกตั้งครั้งนี้มาก
อืมจริงค่ะ
นะฮะสื่อมวลชนมีส่วนทำให้คนคิดว่าเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะเลือกอะไรทำให้รู้จักไง
ค่ะ
ติดตามนะเอาโอ้อย่างนี้ใช่เลยนี่แหละคนที่ควรจะเป็นผู้แทนเรา นะอ๋อกลุ่มนี้เองที่ที่น่าจะสนับสนุนในใครเขา เขาจับกลุ่มกันมีพลังขนาดนี้เขาเปลี่ยนแปลง ตามที่เขาพูดได้แน่อะไร
เรื่องสื่อคือถ้าพูดถึงว่าทำไมก้าวไกลถึงพลิกกลับมาชนะเพื่อไทยส่วนหนึ่งเพราะว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ออกเวทีดีเบต
นี้
คือผมผมไม่มองแค่หกสิบหกสวนะ
ครับ
ผมว่าไอ้ตรงสวนี่เปลี่ยนเป็นสสก็ได้
อืม
อ่า
ผมว่าจริงๆแล้วพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะ น่าจะแยกฉากให้ออกนะ ว่า ไอ้การโหวตหานายกเนี่ยมันเป็นเรื่องของมติ ประชาชน
อ่า
เขาเลือกกันไม่ใช่ ไม่ไม่เพราะนั้นถึงแม้ตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่มาเลือกข้าง แบบนั้นมันต้องสนับสนุนก่อน
อ่า
ทีนี้ถ้ามันดูอยู่ว่าคะแนนมันขาดตัวอย่างนะคิดแบบเพ้อเจ้อเลยเนี่ยนี่ถ้าดูง่ายๆแบบที่ว่าคุณว่าจัดง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าผมเป็นพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
เอ้า ของผมมีเจ็ดสิบผมโหวตให้
โดยไม่ต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้เหรออาจารย์
ไม่จำเป็นนะเพราะเพื่อให้การเมืองมันเดินหน้าไปได้ตาม มติมหาชนที่ต้องการให้ พรรคก้าวไกลเป็นแกนหลักในการจัดรัฐบาล
ครับ
ส่วน ก้าวไกลจะมี ใจกับเราหรือจะเห็นคุณค่าของเราไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้คิดมาก่อนแต่สนับสนุนวิธีคิดของอาจารย์สุขุมอย่างมากไอเดียหลักคืออย่างนี้ค่ะคือตอนนี้สวจำนวนหนึ่งเนี่ยออกมาตีท่าว่าจะปิดสวิตช์สวคุณก็ต้องรวมพลังกันให้ได้มากพอ
อ่า
ความหมายของอาจารย์สุขุมคือเนื่องจาก รัฐธรรมนูญเนี่ยวาง หลุมพรางเอาไว้ว่าจะต้องมีสามร้อยเจ็ดสิบหกแต่แล้วก็ให้เลือกนายกรัฐมนตรีก่อนถูกไหมคะไม่ได้บอกให้จัดตั้งรัฐบาลก่อน
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันดังนั้นก็คือใช้คะแนนเสียงของสสทั้งหมดห้าร้อยที่นั่งเนี่ยเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรแต่ไม่ใช่ของไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลนะคะคนละเรื่องเนื่องจากเราก็ทำตามขั้นตอนขั้นตอนก็คือให้เลือกนายกรัฐมนตรีก่อนทุกคนพร้อมใจกันเลยว่าเลือกคนที่ได้อันดับหนึ่งก็คือคุณพิธา
ให้จบซะ ผมอยากจะฝากให้สสคิดว่าเรามีหน้าที่ทำให้ระบบมันเดินไปได้นะจะว่าฝันก็ฝันนะ
ครับ
แต่ในโลกความเป็นจริงมันก็เคยเกิดสมัยคุณเปรมเนี่ย มีพรรคหลายการเมืองกลุ่มการเมืองสมัยนั้นเรียกกลุ่มการเมือง
ค่ะ
หลายกลุ่มที่สนับสนุนคุณเปรมโดยไม่ได้มีเอี่ยวในการเป็นรัฐบาลเลย
อืม
อืม
มาถึงก็ควัก
ยกมือยกมือให้
ยกมือให้ฮะ
โดยที่ไม่มีเก้าอี้ในครม.อาจารย์
ครับรวมทั้งเวลาที่ จะผ่านกฎหมายกฎหมายด้วยโทรไปบอกเลยก็โหวต
ยกให้เลย
ยกให้
สูตรนี้เป็นไปได้เพราะว่าจะมีสวตามมาด้วยจาก
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐในทางการเมืองสูตรนี้จะเกิดขึ้นต้องใช้เวลาบ่มเพาะ หมายความว่าเนื่องจากเพื่อไทยก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าจะเคารพให้ก้าวไกลจัดรัฐบาลก่อน
ครับ
ต้องคือใน ซีนารีโอแรกเนี่ยก้าวไกลต้องจัดไม่ได้จัดไม่ได้จัดไม่ได้
ซึ่งซึ่งเพื่อไทยเขาจะนิ่งๆไว้ก่อน
จน ต้องจัดต้องนิ่งๆต้องไปกระโตกกระตากใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ถึงจะเป็นสูตรนี้
คือถ้าสูตรนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะ เพื่อไทยจะโดนประณามมากที่สุด คงลำบากคงคงคงเขาคงไม่ทำอย่างนั้น ถ้าเขาแน่ใจว่าเขาเป็นคนตัวหลักในการจัดถ้าให้ไปอาจจะเป็นความพลาดด้วย เพราะถ้าเกิด พายเรือไปด้วยกันเนี่ยเกิดวันไหนพายผิดท่ากันเนี่ย
ครับ
นะ คนถือท้ายเรือหรือคนนำเรือเนี่ยกลายเป็นของอีกฝ่าย
เห็นด้วยกับอาจารย์สุขุมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคือตอนที่พลังประชารัฐยอมยกตำแหน่งประธานสภาให้คุณชวนประชาธิปัตย์เนี่ยอย่าลืมว่าตอนแรกที่รวมกันพลังประชารัฐยังได้ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ด
เอออันนี้ตัวเลขเนี่ย
ค่ะประชาธิปัตย์กับชาติไทยพัฒนาพรรคสีชมพูนะคะเป็นพรรคสองพรรคหลังที่มาร่วมทีหลังก็คือเป็นการยื่นหมูยื่นแมวกันส่วนหนึ่งแต่เกมนี้เพื่อก้าวไกลจะไม่ยอมเด็ดขาด ก้าวไกลไม่ใช่แค่มองว่าตำแหน่งนี้มีความสำคัญในเชิงประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
ในเมื่อตัวเองได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งประมุขของฝ่ายบริหารและประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติต้องมาด้วยกันแต่ก้าวไกลมองว่าตำแหน่งตำแหน่งนี้มีความสำคัญคือการคุมเกม